ลมพัดบนคือทอด ลุงพลคนอำเภอวานอน
สบายดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของ ภาคเช้านะครับหลังจากที่ ตัดหญ้านะครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับก็ เสร็จจากภารกิจตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับก็เลย พอมีเวลาอีกหน่อยนึงครับพี่น้องนะครับก็ให้ทางหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอให้ทางหมวดฟื้นเด้อเพื่อน เอา รถหมวดฟื้นนะครับ ลากรถใบยางครับสืบเนื่องจากใบยางบ่ได้ใช้งานนานเนาะ เลยแบตเตอรี่ก็เสื่อมครับ ก็เลย เอาลากใบยางเพื่อเป็นการกระตุกครับกระตุกแล้วก็ติดครับพี่น้องนะครับพอติดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ขับใบยางนี่ไปเติมน้ำมันครับพี่น้องนะครับ ก็ เอาไปเติมน้ำมันก็คือ เข็มมัน ตกแดงแล้วล่ะพี่น้องนะครับแต่ก็ขับมาก็บอกหมวดฟื้นเด้อว่า ถ้าสมมติมีโทรศัพท์มา ให้ขับมาเป็นการด่วนเด้อว่าซี่ละนะพี่น้องนะครับเพราะว่าเกิดว่าน้ำมันหมดกลางทางนะ แต่ก็ขับมาได้6 กิโลครับพี่น้องน้ำมันยังบ่หมดก็เลยไปถึงปั๊มพอดี ปั๊มน้ำมันนะครับก็เติมน้ำมันไป200 บาทครับเต็มถังเลยครับพี่น้อง <laughs> ครับก็เติมไว้พอได้ ขี่ไปขี่มาใน ใช้งานภารกิจต่างๆนะครับพี่น้อง ในระหว่างนี้ก็คือยังดับเครื่องบ่ได้เลยพี่น้องเลยคือต้องสตาร์ทเครื่องไว้ก่อนเพราะว่า ให้ไดชาร์จนะครับที่อยู่ในเครื่องยนต์นะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ผมดูรายละเอียด น้ำกลั่นน้ำอะไรต่างๆนะครับก็โอเคอยู่เพียงแต่ เฮาบ่ได้ขี่ประจำหน้านะครับมันก็เลยไฟมันก็หมดแต่ถ้าเราขี่ประจำ ไฟก็จะชาร์จเข้าอยู่ในทุกวันครับพี่น้องก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่า สามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับก็เดินทางผ่านมาก็มาพบกับทาง3ล้อเครื่อง นะครับผมสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งมีสวนะครับ ยาอาชิ แล้วก็ทางป้าไทยบ้าน ส่วนพลครับนี่เป็นแอนแฟมิลี่ครับ มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ ผมก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนสิไปทางไหน เพื่อนบอกว่าไปพุ่นละ ไปตลาดซื้อกับข้าวกับปลาซื้อของใช้ต่างๆนะครับประมาณนั้นล่ะนะครับพี่น้องเพื่อนบอกว่าเพื่อนไปตลาด นะครับ ก็ เลยได้พูดได้คุยกันหน่อยนึงครับ ก็ต้องขอกราบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์มนต์อมหอมซับทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ เซรั่มแล้วก็TP Coffee TP โกโก้ ครีมกันแดด แล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซปนะครับ หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์เหมือนเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือชุดโปรนะครับหนึ่งโปรหนึ่งกำลังใจเอาที่พี่น้องสะดวกนะครับแล้วก็เอาที่พี่น้องสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ตลอดมานะครับ แล้วก็ขอให้ตลอดไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สบู่คนละหนึ่งก้อนนะครับหรือว่ากาแฟคนละหนึ่งกล่อง นะครับ เอาที่พี่น้องสะดวกสบายใจนะครับ ผ่านยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับผม ก็ต้องขออำนวยอวยพร พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสุขใจมีความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นท้องไร่ท้องนาหน้าหว่านนะครับ ก่อนที่จะฮอดวังปู่ครับมาจากบ้านจำปาดงเนาะ นาหว่านมันก็งามนะพี่น้องเอ้ย นะครับเพราะว่าปีนี้ ฝนตกดีนะครับน้ำก็ มาพร้อมกับ ข้าวเลยนะพี่น้องข้าวใหญ่ข้าวโตมาจังหน่อยรถน้ำมาท่วมขังพอดีเลยหญ้าก็บ่เกิดครับพี่น้อง มันก็คุมหญ้าไปในตัวเลยนะพี่น้อง นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ โอ้ส่วนนั้นดำก็มีนะพี่น้องมองนี้ดำครับนาดำก็มี โอ้ ส่วนเสียงดังจ๊ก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 อยู่ข้างหลังคือ เป็นโครงกระบะนะครับโครงคอกนะเพราะว่าน็อตมันหายไปตัวหนึ่งไปนี่ผมจะไป ขันน็อตเข้าใหม่ให้มันแน่นครับพี่น้อง อันนี้ก็โอ้งามมองนี่พี่น้องงาม นะครับ ต้องขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็พี่น้องหลายคนหลายท่านเนาะก็ มื้อนี้เป็นวันอังคารครับกำลังอยู่ในช่วงของการทำงาน ก็ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับพี่น้อง ทางนี้ก็นานะพี่น้อง เอากันใกล้ฮอด วังปู่แล้วครับพี่น้อง
ในคืนที่มีแสงจันทร์ยังจำคำคืนวันนั้นสองเรานั่งเคียงคู่กันลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วง ลง คิดไปก็เหมือนใจคน ว่าคงไม่
ถึงวังปู่แล้วนะครับพี่น้อง ก็สำหรับใบยางก็ต้องได้สตาร์ทเครื่องไว้ก่อนนะครับพี่น้องเพื่อเป็นการ ชาร์จไฟครับ ก็จะขอจอดอยู่ทางด้านหน้าองค์พระปู่เนี่ยซะก่อน หมวดฟื้นก็ มาประจำการแล้วนะครับพี่น้อง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับก็ลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อก็จะมาสมทบครับพี่น้อง
ลมหนาวพัด
ก็ในระหว่างนี้มีอย่างการดำเนินการต่อไปซะก่อนครับ
ภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคาใดหัวใจหนาวสั่นสะท้านโอ้ลมหนาวหนาวมานั้นคงปีไป หนาวหัวใจ คนมาแอบอิงคิดถึงทุกคนทุกคนพันคนมากมีน้ำใจ FC ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทยหัวใจรักมันเพียงเธออย่าปล่อยให้ใครหมด ในคืนลมหนาวพัดมา
ใบยางครับก็
คนที่เฝ้ารอ
ใบยางนี่ก็เป็น ยานพาหนะนะครับ
ลืมสัญญาในคืนที่
ที่พี่น้อง FC เพื่อนมอบให้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณ ทางพี่น้อง FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากวันนั้นมานะครับก็3 ปีแล้วครับพี่น้อง3 ปีกว่าเกือบ4 ปีนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรไปถึงนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเงินไหลนองทองไหลมาปัญหาไหลหนี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ลอตโต้แจ็คพอตนะครับ ทุกครั้งทุกงวด ตลอดไปแล้วก็ให้ท่านมีความสุขกายสุขใจมี สุขภาพที่แข็งแรงครับ มีอายุที่ยืนยาว ในความตั้งอกตั้งใจสมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกประการครับผม ด้วยความ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จากลุงพันธ์ไทยมานอกเด้อนะครับ ใบยางก็ เป็นยานพาหนะที่ ได้ดำเนินการกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับพี่น้องในการบรรทุกการ ทุกอย่างที่ใบยางทำได้ครับ ซึ่งบ่สามารถที่จะรวบรวมภาพ ทั้งหมดนั้นมาให้พี่น้องได้เห็นได้นะครับพี่น้องซึ่งมีหลายอย่างเนาะแต่ก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็จะลองรวบรวมเท่าที่เก็บได้เก็บภาพ ของใบยางได้นะครับมา ต่อเป็นคลิปรวมกัน ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอกราบขอบคุณ ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับสำคัญที่สุดนะครับเป็น FC ของลุงช่างป้าสวนผัก ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ กดติดตามให้กำลังใจในทุกช่อง ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงทาง ลุงช่างป้าสวนผัก ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ทางลุงช่างป้าสวนผักเพื่อน มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ มีความสุขกายสุขใจนะครับ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตในครั้งนี้ไปด้วยดี ขอให้มี สุขภาพที่แข็งแรงเนาะ เป็นอันดับหนึ่งครับ แล้วก็ขอให้ครอบครัวเพื่อนนะครับ มีความสุขนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง ตลอดไปครับผม